สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Home Sweet Home Survive กันด้วยหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปเกม Home Sweet Home Survive มาเป็นระยะเวลาอันนานเนี่ย เราก็ได้ถึงเวลาที่เราจะต้องลงกันแล้วอ่ะ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นฆาตกรแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า Survivor เนี่ยมันหาห้องยากนะ แล้วก็คนที่เล่นฆาตกรเนี่ยมันมีน้อย เพราะว่าฆาตกรเนี่ยอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ค่อยเก่งเท่าที่ควร ถ้าเจอคนในระดับเดียวกันแบบเก่งกับเก่งมาเจอกัน คนที่เป็นคนอ่ะฝ่ายมนุษย์อ่ะจะชนะซะมากกว่านะครับ วันนี้เราก็เลยมาเล่นผีแล้วกัน แล้ว ผมได้ skin มาใหม่ว่ะน้องๆ skin คือแบบอย่างน่ารักเลย วันนี้ผมจะเล่นตัวละครตัวไหนดีอะเบลเนี่ยผมได้ skin นี้มานะครับ เป็น skill ของพวก ชนเผ่าอะไรสักอย่างเนี่ย ที่เกี่ยวกับอยู่บนภูเขาแล้วมันก็แบบ ชนเผ่าชื่อมันมีหลายชนเผ่าอ่ะ ผมไม่รู้ว่านี่คือชนเผ่าอันไหนอ่ะ แต่ว่านี่น่าจะเป็นภาคเหนือนะ อยู่ตามภูเขาสูงๆ แล้วก็แบบปลูกใบชาอะไรหรือเปล่า แล้วก็อันนี้จะเป็นผีพายระดับ skin legendary เลยนะเว้ย อันเนี้ยผมชอบมากเลย มันแบบสีมันลงตัวมากอ่ะ โอเคก็แล้วก็มีคนคุก ผมได้ skin ทองโคตรเยอะเลยนี่นะ คนคุก skin นี้มีหน้ากากให้ด้วยนะครับ หน้ากากคนคุกอันนี้เราสามารถเอาไปใส่กับตัวละครอื่นได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะคิดก่อนว่าวันนี้ผมจะเล่นตัวละครตัวไหนดี ใส่หน้ากากส่วนหัว นี่ ใส่หน้ากากได้ด้วย <laughs> แต่ผมว่าแบบนี้เท่สุดอย่างเงี้ยกำลังพอดีเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเล่นผีพายแหละวันนี้ แต่ว่า skin ใหม่ล่าสุดมันเป็นของเบลไง แต่เบลมันไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็น่าจะแบบ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเล่นผีพายก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่านวัดร้าง ใช่หรือไม่ จำชื่อด่านถูกแล้วว่ะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อน คือมาถึงคนมันจะลงมาเปิดประตูนะ ผมขอเปิดประตูก่อน ผมขอพังประตูก่อน ด่านนี้ค่อนข้างที่จะมีที่จุกน้อย มันเดินตามมาแล้ว ผมไม่สน ใครเปิดประตูอุ้ย มันก็เปิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเปิดครบแล้วแหละ โอเคครับตามนั้น มันลงมาแย่งผม ผมเปิด เอ้าโดนอยู่ เดินตามเสียง เดินตามเสียงเจอ ถ้าเราตามตัวนี้ก่อนเนี่ยไอยูริเนี่ย มันจะทำให้ผมตาบอดรัวๆปะเนี่ย เอาวาหลบเข้าตู้นะ สเต็ป มีตาบอดอีกหรือเปล่า โดนไป2ดอกครับน้องๆ กินยา นั่น ล็อกหลบอย่างเก่ง อันติ อุ้ยไม่ทัน นิดเดียว ขวดหลัง แอนิเมชันมันไวมากเลยคนอะ ในมือถืออะไรอีก โอ้โห กินยารัวๆ กลับร่างเดิมแล้ว มีคนอยู่ข้างใน ไม่ถึง โหมันวิ่งไวจังวะ ตามเสียงไป หายไปอีกแล้วโคตรลำน่ารำคาญเลยยูริอะ ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้ ยูริตายแล้วครับเมื่อกี้ตกหลุม ตกหลุมรักหรือเปล่ามีคนจะไปชุบนะเดี๋ยวผมตรงนี้ไม่มีคนปั่น น่าจะอยู่ข้างล่างหมดตอนนี้ จะชุบเพื่อนไม่ให้ชุบง่ายๆหรอก อุ้ย มองไม่เห็นเลย ต้องงานตีแล้วปะ โอ้ ยันเยอะจริงๆหลบเหรอ โดนไปก่อนหนึ่งที มันมาช่วยกันรัวๆเลยว่ะ ขึ้นชั้นบนลงชั้นล่าง สเต็ปด่านนี้นะครับ ควรไปดิ ด่านนี้มันต้องกระโดดลงรัวๆเลยอะ หาก่อน ไปไหนแล้ว มาเป็นทีมเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะมีคนหยิบวิญญาณไป ฟื้นแล้วเหรอ รอซ้ำเลย มันต้องซ้ำ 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 มันต้องซ้ำแล้วอย่างเงี้ย แปะยันสวย ขอก่อนหนึ่งทีนะจ๊ะ ยูริไปเติมยาว่ะอย่าให้มันเติมยานะ เอ้า โอ้ กูถามจริง โอ้โห ติดแง่ง คือเกมคนเกมเนี้ยแม่งเติมยาไวแบบ ไวชิบหาย มาดียูริ มาดิยูริ มาดิยัง ลงไปข้างล่างเหรอ เจอแล้วครับ อย่างเดือด บอกเลยว่าอย่างเดือด โอ้โหประตูยังเหลืออยู่ เอ้า มาเป็นทีมแล้วยังไง เราไม่เคยกลัวใครหรือเปล่า เราไม่เคยกลัวใครหรือเปล่า โอ้โหกินยาน้ำไอเทมเยอะจัด กระโดดลงรูเหรอ ขออีกทีเดียวขออีกทีเดียว นั่นแหละเรียบร้อย นั่นแหละเรียบร้อย ต่อไปเอาติมปะ ไม่มีอันตีวะ มันชอบหลบมันชอบล็อกขวานะพวกเนี้ย โหตรงนี้มีประตู ก็มาดิตีม โดนอีกหนึ่งดอก โหประตูเยอะ ข้างบนอะ ต้องไม่ตายนะรอบเนี้ย ดูมันวิ่งวนดิ โหดเอาเรื่องอยู่โหดเอาเรื่องอยู่พวกเนี้ย กว่าจะเอาลงคนหนึ่งก็เหนื่อยแล้วอะ ตายซะมึง ตายซะมึง โอ้โหไอ้เหี้ยยันอีกแล้ว แม่งเกินไปว่ะ คือเจอยันนี่จบเลย ผีพรายน่ะตอนแปลงร่างอ่ะ ก็มาดิติม ก็มาดิติม เอาละวะ อุ๊ยมันชอบติดอะไรก็ไม่รู้ อุ๊ยไม่โดนโดดลงไปเลย โดดลงไปเลยเร็ว อย่าลีลานะโดนนะ โดนนะเอา โอ้โหครูดาว เอ้าใครอะ ไอเจน ตายแล้วน่ะ ไม่ตาย แตก เหลืออ่องคนเดียว ไอติมตายข้างบนหรือข้างล่างวะ ไอพวกนี้โหดเอาเรื่องอยู่นะผมบอกไว้ก่อน ไม่ธรรมดาเลยโอ้โห มันชุบทันว่ะ เอา อย่าหาทำเด้อวิ่งไปมา โดดลง เอาไปก่อนทีนึง ไออ๋องจะชุบเหรอ นี่ขนาดด่านที่เราเล่นง่ายนะ มาดิครับ เอาว่ะคนนี้โยน ใช้ได้ ถือว่ายังโยนแม่นอยู่ ตึงจัดจัด เมื่อกี้เหมือนมีคนเกิดตรงนี้ อุ้ย แย่ละไออ๋องมันจะสวดอะ ไม่สวดนะอ๋องนะไม่สวด ไม่สวดนะ เจนจะสวดเหรอ โซนนิ่งโซนนิ่ง เอาดี อันติไปเลยแล้วกัน เลือดแทบไม่ลด เลือดแทบไม่ลดนะครับจังหวะนี้ ตกไปข้างล่างเลย พังตู้ก่อน เราคุมตรงนี้ไว้โอ้โหไออ่องเติมยา มันไม่น่าจะหาง่ายขนาดนั้นนะยา มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชม ไอพวกคนเลว ไอพวกคนเลว เฮ้ย กันสตันนะ กันสตันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนตีว่ะ เจ็บไอเจน เฮ้ยมันหายาง่ายจังอะ เอาดิวะ เอาดิวะ โอ้ยโอ้โหปั่นเสร็จจนได้ว่ะเลือดเพิ่มเลย ยานอีกแล้ว อันนี้น่าจะรอดแล้วครับการันตีรอดแล้วเนี่ย น่าจะ2 คน เฮ้ยเสียงใครอะ เข้าไปพัก stamina หรอ โดน มันได้เติมเลือดตอนสวดเสร็จไง เฮ้ย อยู่ข้างล่างนะ แต่เจนถ้าจะออกเนี่ยออกได้เลยเพราะว่า เลือดมันเต็มอยู่แล้ว เอ้าไปไหนอะ เอ้าเจนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว เนี่ยมาเดินบอกประตูแล้วอะ เราห้ามไม่ได้นะ รอดหนึ่ง เอ้า ลีลาลีลา เล่นลิ้นไปดิตายไปดิ อยากจะหวดผีมากๆ เรียบร้อยเก็บสี่เฉยเลย อยากจะหันมาต่อยผีหรอ แต่ถือว่ามันปั่นไฟกันไวมากเลยนะพวกนี้ดูดิ Facebook Lisper Stone เจนสัมผัสได้แล้วก็เมกิโด ปั่นไวอยู่นะพวกนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้ววะเพราะว่าตอนนี้ Dead by มันบั๊กอยู่อะมันบั๊กทั้งโห คือตอนนี้เล่นเป็นฆาตกรปวดหัวมากเลยใน Dead by อ่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย